เล่าข่าวเช้านี้ มีข่าวดีมาเล่า เชียงใหม่ลำพูนพะเยา เชียงรายและแม่ฮ่องสอน ในยามเช้าเช้า ฟังข่าวรู้ทันก่อนแน่นอน ข่าวด่วนสดเหตุเด็ดร้อน ได้ฟังก่อนในเล่าข่าวเช้านี้
จะออกรถทั้งที นอกจากโปรดีได้ของแถมคุ้มค่าแล้ว การดูแลหลังการขายก็เป็นเรื่องที่ต้องนึกถึง
ที่โตโยต้าเชียงใหม่มีโชว์รูมรถใหม่พร้อมศูนย์บริการศูนย์ซ่อมตัวถังและสีที่ได้มาตรฐานโดยช่างฝีมือระดับชำนาญการเครื่องมือครบครันทันสมัยทำงานเร็วปิดงานไวทำให้คุณไม่ต้องรอนานสำนักงานใหญ่สาขามหิดลสาขาสี่แยกไฮเวย์สาขาจอมทองสาขาสัมปะตองสาขาฝางและสาขาลำพูนแยกเหมืองง่าศูนย์ ห้า สาม สอง ศูนย์ สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้าโตโยต้าเชียงใหม่ใกล้ตัวใกล้ใจใกล้คุณ
โตโยต้าเชียงใหม่ใกล้ตัวใกล้ใจใกล้คุณ
เชียงใหม่นิวส์ติดตามทุกความเคลื่อนไหว ข่าวสดใหม่ทุกวัน เชียงใหม่นิวส์เว็บข่าวอันดับหนึ่งในภาคเหนือ ดับเบิลยู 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 ดอท เชียงใหม่นิวส์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช Facebook Line Twitter Instagram YouTube ได้ที่ แอท เชียงใหม่นิวส์
มูลนิธิโครงการหลวง ขอเชิญร่วมงานโครงการหลวง สองพันห้าร้อยหกสิบหก เฉลิมพระเกียรติทศมราชา สืบสานศาสตร์ชนกาธิเบศรดำริ จากขุนเขาสู่ชาวเราและชาวโลก ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ศูนย์ชนกาธิเบศรดำริ เส้นทางขึ้นวัดพระธาตุดอยคำ ชมและเลือกซื้อผลิตผลผลิตภัณฑ์โครงการหลวง นิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ เปิดบ้านศูนย์ชนกาธิเบศรดำริ การพัฒนาการเกษตรโครงการหลวงตามแนวพระราชดำริ หนึ่งถึงเจ็ด ธันวาคมนี้พบกันที่ศูนย์ชนกาธิเบศรดำริ
มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ขอเชิญร่วมงาน การประชุมวิชาการและนิทรรศการ สวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนและฐานทรัพยากรท้องถิ่น ระดับภูมิภาคครั้งที่ เจ็ด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ศูนย์แม่ริม อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ ภายในงานพบกับการประชุมวิชาการและการนำเสนอผลงาน สวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนและฐานทรัพยากรท้องถิ่น นิทรรศการหน่วยงานสนองพระราชดำริ นิทรรศการสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน และฐานทรัพยากรท้องถิ่น การแสดงศิลปะพื้นบ้าน ดนตรี การจำหน่ายสินค้าและอาหารภาคเหนือ ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมที่ Facebook Fanpage ศูนย์ประสานงานอพสท มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่
จ้างกินจ้างใจใส่ใจสุขภาพกับสสจเจียงใหม่วันนี้เสนอตอนยาปฏิชีวนะ ยาปฏิชีวนะเป็นยาอันตรายต้องปรึกษาหมอปรึกษาเภสัชกรกุครั้งกุเตื้อก่อนที่จะใจ บางคนเข้าใจผิดเจ้าว่ายาปฏิชีวนะต้องกินกุเตื้อที่เจ็บคอบะอั้นมาหายแต่แต่แล้วการเจ็บคอส่วนใหญ่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เกิดจากเชื้อไวรัสจากโรคหวัดซึ่งจะหายคนเดียวได้ด้วยภูมิคุ้มกันของร่างกายเฮา ยาปฏิชีวนะรักษาโรคที่เกิดจากเชื้อแบคทีเรียเต้าอันบ่มีฤทธิ์ในการลดคออักเสบคอแดงจามน้ำมูกไหลหรือเสียงแหบที่เกิดจากเชื้อไวรัสได้ถ้าจ๋าว่าเจ็บคอร่วมกับสามในสี่ข้อนี้ควรไปปะหมอปะแพทย์นะเจ้าอันดับแรกเลยเจ็บคอแต่บ่มีอาการไอมีไข้สูงมีจุดขาวก็ว่ามีตุ่มหนองที่ต่อมทอมซินหรือปะว่าต่อมน้ำเหลืองใหญ่หรือโตตัดตีใต้ขากรรไกรกดลงไปเตกลงไปแล้วเจ็บเจ็บอันนั้นต้องรีบไปพบหมอพบแพทย์เลยนะเจ้าด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานสาธารณสุขเชียงใหม่แจ้งเบาะแสร้องเรียนเรื่องผลิตภัณฑ์สุขภาพใส่ด่วนอย หนึ่งห้าห้าหกเจ้า ต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการเล่าข่าวเจ้านี้ดำเนินรายการโดยเจี๊ยบณัฐฤทัยทวีฤทธิ์กุลและจุ้งจ่าปวิชยามูลธานิต ผลิตรายการโดยชมรมผู้ประกอบการวิทยุกระจายเสียงเขตเก้า
สวัสดียามเช้าเจ้าคุณผู้ฟังที่เคารพทุกท่านต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเล่าข่าวเช้านี้นะเจ้าแน่นอนวันนี้จงจะรายงานตัวพุ่มพร้อมกันกับ โตโยต้า โตโยต้าเชียงใหม่ใกล้ตัวใกล้ใจใกล้คุณเจ้ารายงานตัวพร้อมกันกับเว็บข่าวอันดับหนึ่งของภาคเหนือติดตามคู่ความเคลื่อนไหวสดใหม่ตึงวันกับเชียงใหม่นิวส์นะเจ้าสำหรับวันนี้ตั้งเก้าวันจันทร์คุณผู้ฟังวันที่สามเดือนพฤศจิกายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกหูคิงทำกรรมก็คือหลังหวยออกปั๊บนี่ปะทูเวลามันเวยมันว่องเนาะคุณผู้ฟังเนาะแล้วก็ม่วนงานสันแล้วเปิงอกเปิงใจเพราะว่าวันนี้เจ้าคุณผู้ฟังก็ อุณหภูมิที่บ้านเจ้าอยู่ที่ประมาณสอง สองสามองศาเต้าอันนะเจ้าขอบพระคุณนักๆกันเลยเนาะทักทายพี่ชอเอืองเนอร์เจ้าสวัสดีพี่จงจ้าวันนี้เช็คสัญญาณผ่านทางการไลฟ์เมื่อแล้วเรียบร้อยเจ้าส่วนในห้องข่าวชมรมวันนี้นักหนาปะป้านปะเลอะปะเตอนี่วันนี้วันนี้วันศิลแม่นก็แม่นละเจ้าวันนี้วันศิลเนาะขอบพระคุณลุงหนานเตจ้านักๆเลยนะเจ้าสำหรับอินโฟกราฟิกงามๆสวัสดีวันพระเนอร์เจ้าและนอกเหนือจากนี้แล้วยังจะมีปีสาวจาก แปดสิบเก้าจุดสองห้า วิทยุคนนดินอำเภอฮอเช็คสัญญาณให้จงและตัวมันกันแล้วจงก็บอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออาบน้ำกามเจ้า เอาละเย็นจิเย็นจีดสามก๊อกล่นกันของแต้เลยนะเจ้าสำหรับวันนี้เนาะแต่ก็ยังมอกปอให้พอดีกันอยู่เจ้าบันนักบันหนาต่อใดเตื้อไอ้เนาะก็เดี๋ยวแอ้ค่ะแม่แม่กอยกันแหมยกแหมรอบนึงว่าจะโอลดลงต่ำสุดนี่กี่องศากันแน่สำหรับพื้นราบโดยทั่วไปส่วนยอดดอยบัทัดธรรมถึงเจ้าโอสิบปลายองศาต่ออันเนาะทักทายคุณประสบโชคจากจอมตองตัวตึงหมู่สองบ้านหลวงนี่เจ้าแยงกอยกันเลยคุณผู้ฟังเพราะว่า ข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาวันนี้เนี่ยมีข้อมูลแบบนักหนาป่าป้านกันเลยเนาะเปิ้นบอกว่าจากไผ่ที่ชมไลฟ์กันอยู่นะเจ้ายังเข้าหน้าหนาวกันแล้วเรียบร้อยอุณหภูมิจะสูงกว่าค่าปกติประมาณ หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสคือมันจะหนาวมันจะเย็นนะเจ้าแต่มันจะบัดปักบัดสั่นก๊อบก๊อบตอนไหนอ่ะเนาะอ่า ดับเบิลยู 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 ดอท ที เอ็ม ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะเจ้าแน่นอนสำหรับข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งว่าเฉพาะวันนี้เจ้าวันที่สามนะอุณหภูมิเฉลี่ยต่ำสุดนะเจ้าเอ่ออยู่ที่ สิบสี่ถึงสามสิบสาม องศาอย่างบ้านจุกจานี่ก็จะเป็นพื้นราบทั่วไปเนี่ยเนาะประมาณสาวสาวสามสาวสี่องศาเจ้าส่วนยอดดอยก็อย่างที่บอกสิบปลายอุณหภูมิเฉลี่ยสูงสุดเมื่อวี่เมื่อวันแดดแซ่แล่จะอี้ไปยืนกลางเป่งกลางแดดก็ฮ้อนพอได้นะเจ้าสาวเจ็ดถึงสามสิบสององศาเนาะส่วนยอดดอยก็หนาวถึงหนาวจัดอุณหภูมิตอนนี้อยู่ที่เอ่อลงมาเลขหลักเดียวซ้ำห้องละอ่าอยู่ที่ประมาณเจ็ดถึงสิบห้าองศาเจ้าลมตะวันออกเฉียงเหนือความไวลมสิบถึงยี่สิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงส่วนวันพุธจนถึงวันเสาร์เจ้าจะมีอากาศเย็นๆแล้วก็มีเหมยนะตอนเมื่อเช้านะอุณหภูมิจะสูงขึ้นน้อยนะเจ้าประมาณ สองถึงสาม องศาเซลเซียสมีฝนสักเล็กสักน้อยเป็นซัมตี้อยู่ตามตอนบนของภาคเป็นส่วนใหญ่เฉลี่ยต่ำสุดอยู่ที่ สิบเก้าถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสแล้วก็เฉลี่ยสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสี่ องศาส่วนยอดดอยจะมีอากาศเย็นถึงหนาวอุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ แปดถึงสิบหก องศาลมตะวันออกเฉียงเหนือความไวลม สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนี่ต้องขอบคุณจากกรมกรมข้อมูลเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาเดี๋ยวซึ่งสั่งนึงนัง <laughs> นอนน้อยก็นะฟังเจ้าปากก็กักแล้วก็ยังอ่านหนังสือเอ่อบอกหัวเนื้อหัวคิงแขมตัวเพราะมีเรื่องที่น่าสะดุ้งตระหนกตกอกตกใจเพราะว่าเมื่อวันสองวันที่ผ่านมาก็แผ่นดินไหวหยึงหยางยึงยังแล้วเนาะคุณผู้ฟังจงใจใครเล่าอยู่ก็หุยจอกๆนี่นะทีนี้มาถึงวันนี้เนี่ยก็มีข้อมูลเจ้าบอกว่าจุดศูนย์กลางที่เชียงตุง หกจุดสี่ เจ้าที่เจียงไฮ้ฮับหูถึงแหงสั่นสะเทือนกันเลยเนาะ เอ่อเหตุการณ์เกิดขึ้นกับวันศุกร์ที่ผ่านมาของเฮาเอ่อของเฮาวันศุกร์เออวันศุกร์เหมือนกันจ้ะอันนี้ หกจุดสี่ ริกเตอร์ซึ่งจากข้อมูลเนี่ยเอ่อในขณะที่ยึงยังยึงยังกันอยู่จุบอกโอแหงเหลือเตือนแล้วเฮ้ยเนาะสองทันเลินก่อนนะจ๊ะเพราะจุ้งอยู่บนชั้นสี่ของอาคารเนี่ยเนาะโห หกจุดสี่ ริกเตอร์เจ้าจุดศูนย์กลางที่เมืองเชียงตุงรัฐฉานประเทศเมียนมาซึ่งแหงสั่นสะเทือนในยะเฮือภาคเหนือของประเทศไทยฮับหูแหงสั่นสะเทือนได้โดยคนที่ยืนอยู่ในบ้านนี่หูคิงเลยนะเจ้าคุณผู้ฟังอ่าเจ้าหมู่เจ้าฝูงของจุ้งหลายคนมาเอ้าแต่ละความดันฉันขึ้นเหียแก่ไอ้หนอมันแบบเหมือนเมาหัวเหมือนจะก้นเนี่ยนะเจ้าทีนี้เอ่อที่หูคิงกับโยโอ้บ่ได้ละนะแผ่นดินไหวเนี่ยก็เลยล่นออกมาตั้งนอกนะจ๊ะเพื่อความปลอดภัยทีนี้ยังบ่มีรายงานความเสียหายที่เกิดขึ้นนะจ๊ะสำหรับความคืบหน้าก็จะรายงานให้ได้ฟังแหมยกแหมรอบเนาะก็มีข่าวคราวจากอ่า หน้าจอโทรทัศน์นักหนาป่าป้านหลากหลายพื้นที่กันเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งหงห้ามหงเฮียนเนี่ยเจ้าคุณครูกับอะละอ้อนโล่นออกมาโล่นออกมาจะไปฟังอยู่ที่ห้านเตื่อยเนาะสำคนบะเต้าบะตันนะเจ้าเปิ้นก็เลยเฮ้ออยู่ปืนโต๊ะที่แข็งแรงแข็งแรงกันไปก่อนเผื่อว่าไอ้หยังจะยวะจะตกลงมาใส่หัวได้เนาะอันนี้ก็เป็นเรื่องราวดีๆนะเจ้ามาถึงจ้างฟ้อนนะตาตึงนงละเจ้าคุณผู้ฟัง เจ็ดร้อยสามสิบเจ็ดคนมีการซ้อมใหญ่เจ้าฟ้อนเตียนบูชาเมืองในงานประเพณียี่เป็งเจียงใหม่ซึ่งเจียงใหม่เฮาจะจัดกันสามวันเลยนะเจ้าเสาร์หกเสาร์เจ็ดเสาร์แปดติดจันการเนาะซึ่งต่อวันนี้ งานลอยกระทงของเจ้าละนาหรือประเพณียี่เป็งบ้านเฮาเนี่ยนะเจ้าเตรียมความพร้อมหลายอันหลายอย่างแล้วนะเจ้าซึ่งแต่วันนี้ต่างเครือข่ายชุมชน เมืองรักเจียงใหม่แล้วก็ภาคีหน่วยองค์กรในพื้นที่เขตเมืองเจียงใหม่ได้จัดกิจกรรมซ้อมใหญ่ฟ้อนเตียนบูชาเมืองนะเจ้า ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมตามผังปฏิส่องฟ้ารักษาเมืองเนาะช่วงวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด พฤศจิกายนอันนี้ก็สืบสานวัฒนธรรมประเพณีของคนเชียงใหม่ซึ่งปีนี้เชียงใหม่ก็อายุครบเจ็ดร้อยสามสิบเจ็ดปีก็เลยมีการจัดแสดงฟ้อนเตียนบูชาเมืองโดยมีจ้างฟ้อนที่จะเข้าร่วมนะถึงเจ็ดร้อยสามสิบเจ็ดคนเต้าอายุเมืองเชียงใหม่เลยนะเจ้าซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีการซ้อมเตรียมความพร้อมกันแล้วเนาะซ้อมกันอย่างติดตื่นเนื่องส่วนแต่วันวานนี้ซ้อมใหญ่เสมือนแต่กับจ้างฟ้อนเจ็ดร้อยสามสิบเจ็ดคนแต่งเนื้อแต่งตัวพร้อมเลยนะเจ้าแล้วก็มาบริเวณหน้าข่วงอนุสาวรีย์สามกษัตริย์เนาะมีนักท่องเที่ยวแล้วก็เจ้าเชียงใหม่มาชมพอการซ้อมใหญ่นักหนาปาป้านกันเลยเจ้าสำหรับกิจกรรมนี้ตามผังปฏิส่องฟ้ารักษาเมืองก็จะจัดขึ้นเป็นเตื้อที่สิบสองแล้วเนี่ยนะเจ้าโดยจะมีพ่อแม่พี่น้องในชุมชนเขตเมืองเก่านักเรียนนักศึกษาร่วมกันนะเจ้าหยอดผังปฏิ หกหมื่น ดวงเนาะและจะช่วยกันในวันที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่พฤศจิกายนนี้นะเจ้าวันผัดวันศุกร์นี้แล้วเนาะและค่ำคืนนะเจ้ายี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดนะจะไป จุดที่บริเวณสี่แจ่งห้าประตูเมืองแล้วก็บริเวณแวดคูเมืองตังในเฮืองดงามตามขนบธรรมเนียมประเพณีอันเก่าแก่กันไปนะเจ้า ซึ่งความเชื่อเปิ้นบอกว่าการจุดผางประทีปคุณผู้ฟังเจ้าเป็นการถวายพุทธบูชาพระเจ้าห้าพระองค์เนาะตามตำนานแม่กาเผือกแล้วก็ จุดบูชาพระรัตนตรัยนะจ๊ะพอไปถึงจุดบูชาเพื่อตอบแทนบุญคุณผู้มีพระคุณแล้วก็ยังเป็นการบูชาแสงสว่างที่เชื่อว่าจะยังให้มีพญาปัญญานะเจ้าเฉลียวฉลาดกึดอะหยังก็ปองก็ผิวไปหมดนะเจ้าสว่างสวัยคุณผู้ฟังเจ้าก็นำปาชีวิตฮื้อโชติช่วงอันเป่งละเป่งลึงอยู่ตลอดเวลาบะอับบ่มืดบ่โจรเนาะคุณผู้ฟังอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆจะจัดกิจกรรมนี้บริเวณหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์สามกษัตริย์นะเจ้าถึงสี่แยกกลางเวียงแล้วก็มีกิจกรรมการเฮียนฮู้การประดิษฐ์โคมการแปลงกระทงการตัดจ้อประดับกระทงแล้วก็การหยอดผางประทีปกันแหมตัวมาเฮียนฮู้กันได้เลยนะเจ้าอ่านล่ะจ้างฟ้อนมีอันเจ้าฝรั่งมังค่ากันตัวนะเจ้า เจ็ดโมงสี่สิบสองนาทีเจ้ามากันติ๊กติ๊กเต้าแต้วเนอเปิ้นบอกว่าโอ้งามเหมาะงามยังสวกเปิ้นว่าอีกอืมชมพ่อ ตะวันออกยามเจ้านะเจ้าซึ่งติดกันกับเอ่อฟ้าคุณผู้ฟังนักท่องเที่ยวก็เลยตื่นตาตื่นใจมันเหมือนเป็นก้อนบลกปกปักนะเจ้าเอ่อบนเอ่อฟ้าซึ่งมันค่อนข้างงดงามก็เป็นแหมสีสันหนึ่งเจ้าคุณผู้ฟังเมื่อตอนเก้าโมงตะวันนี้อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่โดยทางด้านหัวหน้าอุทยานเปิ้นก็รายงานมาว่าซึ่งบรรยากาศบนยอดดอยเนี่ยเจ้าค่อนข้างคึกคักเนาะมีคนเข้ามาสัมผัสอากาศหนาวแล้วก็ชมพอตะวันขึ้นยามเจ้าซึ่งตะวันขึ้นก็ดีขึ้นฟ้าก็ดีมาเจ้ามันก็เลยกลายเป็นรูปทรงเหมือนลักษณะหลังคาเป็นลอนๆเป็นก้อนๆคุณผู้ฟังแล้วก็สีก็คือมีตึงเทาหม่นของที่ลักษณะของการเป็นฝ้าเหมือนลักษณะฝนจะตกแหล่บ่ตกแหล่แล้วก็มีแสงแดดเข้ามาสาดส่องกันแถมปวดโทเปิ้นบอกว่างามเหมาะเนาะอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณสิบองศาเจ้ากิ่วแม่ปานสิบเอ็ดองศาที่ทำการอุทยานสิบสององศา คือหนาวสั่นก๊อบๆละถ้าเกิดว่าบ่ใส่เสื้อกันหนาวไปนี่ยุ่งบอกไว้เต็ดนะเจ้าอ่าตังกลุ่มนี้ประมาณสามสิบสามองศาแต่เจ้าจุ้งอาบน้ำในโอ่งเย็นๆปกติธรรมดาได้เลยนะเจ้าแต่ถ้าเกิดว่าลงสิบปลายองศานี่สีท่าจะได้เอาหลัวดังหลัวตั้งบะหินสามก้อนเศร้าปิ๊บขึ้นยองละเจ้าคุณมาฟังเครื่องทำน้ำอุ่นบะตันใจต้องต้มเดือดโบ๊ะโบ๊ะอย่างนั้นนะเนาะอ่าอันนี้ก็เป็นเอ่อการรายงานจาก การท่องเที่ยวแหล่งท่องเที่ยวต่างๆนะจ๊ะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็จะคึกคักกันหน่อยนะอ่านี่ขนาดก็หาไปฝนต้นหนาวเจ้าก็ยังมีบรรยากาศของการท่องเที่ยวกันแล้วอ่าหน้าพิกัดแฮมตี้นึงก็คือห้วยน้ำดังเจ้าคุณผู้ฟังนะพิกัดนี้ก็อยู่ที่สิบเอ็ดองศาเปิ้นบอกว่ายะเยือกแบบสุดๆละนะนายบัญชารามสิริเจ้าหัวหน้าอุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดังบอกว่าเมื่องายตะวันนี้สิบเอ็ดองศาโดยปกติแล้วเนี่ยสิบหกองศาก่อนหนาวแล้วนะแต่พออุณหภูมิลดลงหัวภาพแม่เป็นเจ้าเฮยนะเจ้าคิดว่าแหมประมาณบ่เกินสัปดาห์เนี่ยอุณหภูมิจะลดเหลือประมาณแค่สิบองศาเซลเซียสเท่าอันและก็ถ้าเกิดว่าต่ำกว่านี้นะแม่คะนิ้งมาแน่นอนปีนี้มาลุ้นกันเจ้าว่าแม่คะนิ้งจะมาฮอดจะมาเติงกันก่อนเนาะและก็อุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดังก็มีนักท่องเที่ยวเข้าไปนักหนาป่าป้าแล้วนะเจ้าหลักพันคนแล้วเนาะส่วนของนักท่องเที่ยวนะเจ้าในหลากหลายพื้นที่มีตึง รถเครื่องรถยนต์บิ๊กไบค์รถตู้เนาะเส้นทางส่วนใหญ่ก็ หูเส้นทางกันเป็นอย่างดีส่วนนักแล้วคนที่เกยเส้นทางเปิ้นก็จะปากันมาเป็นหมู่เป็นคณะนะเจ้าและนอกเหนือจากนี้แล้วเนี่ยยังจะมีที่ไปแอลไปแหวงกันแหมโดยปกติกันไปเพราะฉะนั้นบอกได้คำเดียวว่าขอให้ระมัดระวังนะเจ้าในการใจรถใจถนนกันไปเนาะก็บ่อยากให้อ่านข่าวว่าอุบัติเหตุทำละอุบัติเหตุทำละอย่ามันใจบดีกันของแต่นะเจ้าอ้าวมาถึงแหมหนึ่งเรื่องสำหรับโอ้วันนี้มีข่าวม่วนงานสาวนักหนาป่าบ้าน อีล่าน้อยวัยแปดขวบเจ้าตึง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 เนาะโชว์สเต็ปตีกองปัดโถนักท่องเที่ยวอันพอม่วนงานสลาวกันเหมือนจุ้งเคยหันคลิปนี้ใน TikTok มีคนเอาไปลงนะเจ้าเปิ้นบอกว่าโชว์สเต็ปตีกองโคตรรัวเป็นไฟเลยเจ้าเปิ้นก็อ่าแห่ถ่ายรูปลงโซเชียลกันไปแล้วเรียบร้อยเพราะนะเจ้าเอ่อเปิ้นมีความสามารถอีล่าน้อยก็เลยบอกว่าเดินสายโชว์กันเลยเจ้าตึงเจียงใหม่เจียงไฮ้เนาะและล่าสุดกับ ข่วงอเนกประสงค์ตาแปปากันยืนพอกันเหมือนเรื่องซึ่งเลยเจ้าด้วยความตกตะลึงเนาะเป็นหนูน้อยมือกลองขั้นเทพนะเจ้าโชว์สดด้วยตัวเก่าซึ่งฝีมือก็คือม่วนงันเลยเจ้าเปิ้นว่าอันเนี่ยเนาะนักท่องเที่ยวตึงไทยตึงต่างชาติกับป้ากันถ่ายคลิปวิดีโอซ้ำคนอดมาได้เจ้าเสียงกลองมันมาแล้วเนาะก็จะต้องออกมาเต้นกันหน่อยละเจ้าอ่าและก็อีล่าน้อยนะเจ้าเปิ้นบอกว่ามีความคล่องแคล่วและเปิ้นหุมในการตีกลองเนาะแบบมีความประมาเลยเจ้าแสดงได้อย่างครบถ้วนกันไปอันนี้ก็สามารถที่จะหารายได้พิเศษกันได้ละนะเจ้าน้องมีนาเจ้าเด็กหญิงรสรินตันวัฒนาเนาะกวนติดก็จะลุกเจียงไฮ้มาเจ้ามาแสดงที่เอ่อ ควงต้าแปรกันเลยเนาะแล้วก็ยังเดินสายโชว์ตามสถานที่ต่างๆนักหนาป่าป้านแล้วก็มีคนหัน ก็เอาไปถ่ายคลิปกันไปเปิ้นตั้งเกาตีกองมาตั้งเมื่อสามขวบปลายแล้วจะอีป้อสอนฮื้อว่าอันเนาะแล้วก็ป้อก็ยังสะดุ้งสะเด็นพอไปพอแล้วบอกอีแล้วนั่นเหมือนมีความสามารถพิเศษอ่ะจะอ๋อพอเปิงอกเปิงใจก็ตีได้เลยเนาะอันนี้ก็ถือว่าเป็นการส่งเสริมให้เด็กละอ่อนได้ฝึกประสบการณ์พิเศษนะจ๊ะได้ฝึกประสบการณ์พิเศษที่จะได้ฮือเปิ้นได้ต่อยอดต่อไปแหมนักหนาปาป้านละอ่อนสมัยประเดี๋ยวเปิ้นบอกว่า Generation Z เนี่ยนะ Generation นี้นะจ๊ะเป็นละอ่อนในศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดเปิ้นก็จะค้นเอาความสามารถของตัวเปิ้นออกมาแล้วก็ทำกิจกรรมต่างๆต่อยอดในชีวิตต่างๆได้ปะเลอะปะเตอกันเลยจ้ะมาถึงการช่วยเหลือคนไทยสองร้อยหกสิบหกรายด้วยกันเจ้าซึ่งมีเหตุการณ์ปะทะกันเกิดขึ้นเนาะคุณผู้ฟังทีนี้คนไทยที่อยู่ ในระหว่างที่อยู่ในเหตุการณ์ปะทะหรือในสงครามท่านก็หนีไปทางฝั่งเมียนมาตอนนี้เปิ้นจะตวยปีกมาประเทศไทยแล้วจ้ะเพื่อความปลอดภัยกันเนาะทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่เจ้าหน้าที่แล้วก็หน่วยงานความมั่นคงต่างๆกันตัวผู้บัญชาการตำรวจเจ้าพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลเปิ้นก็ได้ชี้แจงความคืบหน้าเพิ่มเติมเกี่ยวกับการช่วยเหลือคนไทยจากสถานการณ์ความขัดแย้งในพื้นที่ตอนเหนือของรัฐฉานประเทศเมียนมาว่าคืบหน้าไปนักละเนอะนายกรัฐมนตรีก็สั่งการให้หน่วยงานนะเจ้าเฮงช่วยเหลือคนไทยออกมากันแล้วเรียบร้อยผลการเจรจาเป็นไปด้วยดีนะเจ้าทางด้านการจีนก็อนุญาตให้คนไทยที่ตกค้างอยู่ในเมืองเล่าก่ายออก ข้ามชายแดนมายังสนามบินคุนหมิงได้ละเพื่อขึ้นเครื่องที่ต่างกันไทยเกี่ยมปิกฮับสองลำนะเจ้ามาลงที่ดอนเมืองซึ่งสองลำจะลงที่ดอนเมืองลงแล้วเรียบร้อยเมื่อตะคืนนะเจ้าในช่วงประมาณเอ่อสี่ทุ่มสามสิบห้านาทีถึงประมาณเที่ยงคืนสี่สิบนาทีก็จะมีการเจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองของไทยก็ร่วมเดินทางกันตัวตอนนี้มีอยู่คนไทยสองร้อยหกสิบหกคนฟิลิปปินส์หกคนแล้วก็สิงคโปร์คนหนึ่งนะเจ้าจะมากันตี้ต่างบ้านเฮาแหมแล้วเนาะส่วนแหมสี่สิบเอ็ดรายที่ประสานความช่วยเหลือก่อนหน้าหันนะเจ้าต่างเจ้าหน้าที่ทหารที่เป็นผู้รับผิดชอบในการประสานก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยดีอันนี้มาต่างด่านแม่สายเจียงไฮ้นะเจ้ามาเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาแล้วเรียบร้อยเจ้าตอนนี้อยู่ในระหว่างการคัดกรองกันไปว่า มีที่ถูกนำไปใช้แรงงานก่อหรือว่าหลบหนีไปโดยปกติก่อหรืออะไรอย่างประมาณนี้เนี่ยนะเจ้าอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ อ่าดีๆกันไปเนาะอืม เจ็ดโมงกับแหมสี่สิบเก้านาทีเจ้าวันนี้มีก็ข่าวยิ้มเยอะๆกันของแตนเนอร์เอาไปไหนๆก็ไหนๆละเทศกาลโกมแสนดวงเมืองละปูนค่อนข้างคึกคักกันเจ้านักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามากันนักหนาป่าบ้านกันเลยแต่แต่แล้วเทศกาลนี้จัดมาก่อนหน้านี้แล้วแบบปะเลอะปะเตอกันแล้วหลายวันแล้วนะเจ้าส่วนในการนี้ก็อย่างที่บอกอากาศมันเป็นใจคุณผู้ฟังเจ้าเมื่อค่ำก็ค่ำโวยเมื่อแลงก็ค่ำโวยหกโมงนี่มืดทึกแล้วเจ้าเมื่อเช้านี่ก็บ่บ่แจ้งสักเตือเองเนาะแล้วก็ช่วงค่ำคืนของวันเสาร์ที่ผ่านมาบรรยากาศภายในวัดพระธาตุหริภุญชัยวรมหาวิหารตำบลในเมืองอำเภอเมืองละปูนเนี่ยก็มีการจัดงานเทศกาลโกมแสนดวงเป็นไปอย่างคึกคักโดยเฉพาะอย่างยิ่งในยามค่ำคืนที่แสงไฟจากโกมนะเจ้ามันสว่างไสวงดงามป้าทอคุณผู้ฟังนักท่องเที่ยวตึงไทยตึงต่างชาติก็มาเก็บภาพประทับใจกันนะเจ้าถือว่าเป็นการเปิดหูเปิดตานะเปิ้นบอกว่าปีนี้เนี่ยมีการจัดตกแต่งนะเจ้าด้วยโคมไฟหลากสีงดงามพ่อแม่พี่น้องประชาชนนักท่องเที่ยวก็ปากันนำโคมที่ปูจามาเอามาแขวนเนาะแล้วก็จะมีเขียนคำอธิษฐานติดไว้ตัวเจ้าอันนี้ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมดีๆจะมียาวไปจนถึงยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายนซึ่งเป็นคืนยี่เป็งพอดีนะเจ้าเพราะฉะนั้นไผ่จะไปก็เรียนเชิญกันได้เลยที่วัดพระธาตุหริภุญชัยวรมหาวิหารนะเจ้า ส่งท้ายกันที่ จังหวัดแม่ฮ่องสอนจัดกิจกรรมวันโลกรำลึกถึงผู้สูญเสียจากอุบัติเหตุทางถนนอันนี้ก็ถือว่าสุดยอดกันไปเลยเจ้าเมื่อตะวันนี้ที่บริเวณศาลากลางหมู่บ้านรักไทยตำบลหมอกจำแปอำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนทางด้านนายเชษฐาโมสิกราเจ้าผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนก็มอบหมายให้ทางด้านรองผู้ว่านะเจ้านายสมชายศรีล่าน้อยเปิ้ล เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมวันโลกรำลึกถึงผู้สูญเสียจากอุบัติเหตุทางถนนเจ้าเอ่อมีชื่อภาษาอังกฤษว่า World Day of Remembrance for Road Traffic Victim นะเจ้าประจำปีนี้เลยโดยมีสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยของจังหวัดสำนักงานขนส่งของจังหวัดคณะกรรมการศูนย์อำนวยความปลอดภัยทางถนนแล้วก็หัวหน้าส่วนราชการเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจป้อหลวงบ้านแล้วก็จาวบ้านรักไทยกว่าร้อยคนเข้าร่วมกิจกรรมกันซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นนะเจ้าเปิ้นก็บอกว่าเนี่ยองค์การอนามัยโลกได้กำหนดวันวันนี้ขึ้นนะเจ้าเพื่อความปลอดภัยทางถนนแห่งสหประชาชาติก็สนับสนุนให้ประเทศต่างๆทั่วโลกเนี่ยจัดกิจกรรมนี้เนอะนะเจ้าให้รำลึกนึกถึงเหยื่อเนาะผู้เสียชีวิตครอบครัวผู้บาดเจ็บจากอุบัติเหตุทางถนนซึ่งมันหนักแต่แต่เลยเจ้าเฮาก็รณรงค์กันมาโดยตลอดแต่ว่ามันก็บ่หมดบ่เสี่ยงเกิดอยู่ติ๊กๆนะเจ้าไอ้ที่หมอลึกก็ลึกคุณมาฟังเจ้าไอ้หมอที่อุบัติเหตุแต่แต่อุบัติเหตุแต่แต่หมอที่บ่ตันหูเนื้อหูคิงเออเฮ้ยอะก็มันหลายสิ่งอย่างกันของแต่เนาะเพราะฉะนั้นคนที่ใจรถใจถนนก็จะต้องมี จิตสำนึกในการรับผิดชอบนะเจ้าต่อสังคมส่วนรวมกันตัวนี่เนาะและก่อนนอกเหนือจากนี้แล้วยังจะมีอุบัติเหตุอื่นๆแหมปะเลอะอย่างเช่นข่าวข่าวนี้เจ้าต้นไม้ก้นยะใส่รถนะมีคนได้รับบาดเจ็บสาหัสจอดอยู่บ่ได้บ่ได้กันของแต้นี่ล่ะเจ้าก็เกิดเหตุกันได้เนาะ ยังคงอยู่ที่แม่ฮ่องสอนเจ้าได้รับรายงานจากทางด้านนายอำเภอแม่ละน้อยได้มอบหมายให้พนักงานฝ่ายปกครองอำเภอแม่ละน้อยพร้อมกันกับเจ้าหน้าที่หลายภาคส่วนเนี่ยเจ้าไปช่วยกันเนาะตัดหานกิ่งไม้ตีขีดขว้าขีดขวางเส้นต่างหมายเลขหนึ่งศูนย์แปดแม่เสรียงแม่ฮ่องสอนจากบริเวณหมู่แปดตำบลท่าผาปุ่มอำเภอแม่ลาน้อยจังหวัดแม่ฮ่องสอนที่เกิดเหตุเป็นรถกระบะจะถูกต้นไม้หักก้นทับเข้าใส่เนาะ มีคนได้รับบาดเจ็บสาหัสสองราย แตบแสบคนก็ฟังเจ้าซุปตัดตีห้องโดยสารพอดีคือตัดฝั่งคนขับฮะพอดีพอดีเนี่ยเนาะก็เลยได้เจ็บกันไปอยู่ประเดกันของแต่ต้นไม้ก่อคันล่มเข้าใส่โอ้ยใจบดีกันของแต่จากภาพข่าวอ่ะ ขอให้รอดปลอดภัยกันทุกท่านทุกคนเลยนะเจ้าด้วยความห่วงใยจากโตโยต้าเชียงใหม่โตโยต้าเชียงใหม่ใกล้ตัวใกล้ใจใกล้คุณสนับสนุนให้ทุกท่านนะเจ้าได้มีความปลอดภัยบนท้องถนนบอกว่าจากคณะขับคณะจอดเลยอย่างก็จ้างเตอะส่วนฝ่ายที่เกียมตัวเนี่ยเจ้าจะเดินทางกันอยู่แล้วเนาะก็พยายามนำรถไปกดเช็คซ่อมสร้างเหี่ยให้เรียบร้อยกันตัวนะเจ้าณพิกัดโทรศัพท์นัดหมายกันก่อนล่วงหน้าจะเข้าศูนย์บริการใดนะเจ้าไปกี่โมงอย่างใดเนาะศูนย์ ห้า สาม สอง ศูนย์ สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้าเนอะสำหรับไผ่ที่มีอืมโชว์รูมที่ได้ใช้บริการกันเป็นประจำอยู่แล้วอันนั้นเนี่ยมายากละจ้ะว่ามีการพอกอยลูกกาเป็นอย่างดีขอบพระคุณนักๆสำหรับโตโยต้าเชียงใหม่สัปปะข่าวในวันนี้เจ้าติดตามก็ความเคลื่อนไหวสดใหม่ตึงวันกับเชียงใหม่นิวส์เนอร์ ดับเบิลยู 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 ดอท เชียงใหม่นิวส์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะเจ้าขอบคุณสำหรับการที่มีข่าวสารมาฮือแบบนักหนาป่าบ้านกันเลยขอบพระคุณนักๆเจ้าโอ้โล เปิ้นบอกว่า อาบน้ำตั้งเมื่อตีสี่แล้วอย่างมาอาบบ่เดียว <laughs> ตีสี่จุ้งกำลังยอหัวอยู่นะจ๊ะ <laughs> ม่วนงานจัดแล้วกันไปขอบพระคุณนักๆเจ้าปอทอดดอยหลวงเจียงดาวเป่งละเป่งลึงบะหมี่ฟ้าเลยนะอุณหภูมิอยู่ที่น่าจะประมาณ สิบหกสิบเจ็ด องศาเจ้ามีอ่า temperature ปรอทวัดมาโชว์กันตัวเนาะเจ้านี้ที่เจียงดาวอ้าวหนึ่งปีมีเตื้อเดียวเนอร์กฐินสามัคคีปีแปดวัดหัวนักบ้านถ้ำตำบลเอ่ออำเภอเจียงดาวจังหวัดเชียงใหม่เจ้าขอเชิญร่วมบุญเป็นเจ้าภาพทอดกฐินประจำปีนี้กันเลยเจ้าเสาร์เสาร์ห้าเสาร์นี้แล้วเนาะเสาร์เสาร์ห้าพฤศจิกายนนะเจ้าตั้งแต่เก้าโมงมะงายเก้าโมงสิบห้านาทีเป็นต้นไปร่วมเป็นเจ้าภาพโฮงตาลก่อสามารถติดตามกันได้ที่ศูนย์ หก สาม หก ห้า หนึ่ง เก้า หก สาม สองนะเจ้าศูนย์ หก สาม หก ห้า หนึ่ง เก้า หก สาม สองเนาะ ขอบคุณสำหรับข่าวสารบริการดีๆกันตัวนะเจ้าอ่า เปิ้นบอกว่าส่งมาเต็มๆ <laughs> เดี๋ยวจึงเอิ้นเฮ้ยนะเจ้าในกุ๊กกุวันกันไปเนาะขอบพระคุณนักๆเลยเจ้ามาถึงแหมหนึ่งข่าวหนึ่งเรื่องนะเจ้าสำหรับพ่อแม่พี่น้องประชาชนโดยเฉพาะกันเลยเดี๋ยวนี้เดี๋ยวจะมีภาพข่าวขึ้นให้รัวๆกันไปสำหรับท่านใดที่ชมไลฟ์กันอยู่ห้านาทีส่งท้ายกับข่าวที่สุดยอดกันไปเจ้ากับพิธีลงนามบันทึกความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู ในการจัดบริการยาป้องกัน เอช ไอ วี ก่อนสัมผัสเชื้อเจ้าซึ่งเราอาจจะบอกอู้ถึงเรื่องเอดส์เนี่ยมาเมินเซินกันละแต่ถามว่ายังนักอยู่ก่อนนักอยู่ภายที่ติดตามแจ็คข่าวของจุ้งเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะเจ้าก็นำเสนอเรื่องราวของเชื้อ เอช ไอ วี แบบเต็มๆกันไปเนี่ยเนาะซึ่งเมื่อวันพุธกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาที่แล้วเนี่ยนะเจ้าที่โรงยาเจียงใหม่ Hospital ร่วมกันกับคลินิกเทคนิคการแพทย์แคเมดนะเจ้าเจียงใหม่จัดพิธีลงนามบันทึกความร่วมมือเจ้าหรือว่าทำ เอ็ม โอ ยู เนี่ยในการบริหารจัดการยาป้องกัน เอช ไอ วี ก่อนการสัมผัสเชื้อนะเจ้าที่คลินิกเทคนิคการแพทย์แคเมดทีนี้ทางมูลนิธินี้เนี่ยเปิ้นก็ประสบความสำเร็จในการขยายให้บริการไปยังกลุ่มประชากรหลักๆในจังหวัดเชียงใหม่โดยการสนับสนุนจากองค์การเพื่อการพัฒนาระหว่างประเทศของสหรัฐอเมริกานะเจ้า ยู เอส เอ ไอ ดี เนี่ยเนาะมาภายใต้แผนฉุกเฉินของประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาอันนี้เพื่อบรรเทาปัญหาเอดส์นะเจ้าคุณผู้ฟัง ผ่านโครงการ อี พิก นะเจ้า อี พิก เนาะของประเทศไทยแล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือว่าสปสช.แล้วก็สถาบันเพื่อการวิจัยและก็นวัตกรรมด้าน เอช ไอ วี เนาะซึ่งทางด้านนายแพทย์จตุชัยมณีรัตน์นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ก็ได้ ส่งผู้ที่ไปปฏิบัติภารกิจหน้าที่ต่อเนี่ยเจ้าเพราะว่าท่านมีภารกิจหน้าที่นักหนาป่าป้านนะเจ้าโดยดร.ทรงยศคำชัยหัวหน้ากลุ่มควบคุมโรคติดต่อสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดซึ่งได้รับมอบหมายจากนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่นายแพทย์จตุชัยมณีรัตน์เนี่ยนะเจ้าเฮือมาเป็นประธานในพิธีนะเจ้าอันนี้ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นเพื่อพ่อแม่พี่น้องโดยเฉพาะกันเลยเพราะฉะนั้นไผที่ติดเอ่อเชื้อ เอช ไอ วี นะเจ้าป้องกันเอ่อรักษาเอาจะใช้คำว่ารักษาพอกอยสุขภาพการต่อไปส่วนไผ่ที่ยังบ่ติดเชื้อเตื้อหรือว่ากังวลเนี่ยเจ้าว่าเออของบัลล่างเหียกาไอ้นะก็สามารถไปที่มูลนิธิแคเมดกันได้นะเจ้าตรวจก่อนเช็คก่อนรักษาก่อนพอกอยสุขภาพกันก่อนเนาะและก็แน่นอนสำหรับมูลนิธิแคเมดนะเจ้าเปิ้นก็เป็นองค์กรบัแสวงหาผลกำไรเนอเจ้าดังนั้นแล้วประชากรหลักๆในการให้บริการอย่างที่เคยบอกกล่าวกันไปเนาะบอกว่าจะเป็นอ่าปัจจัยเอ่อมีมีเดี๋ยวนี้มีกลุ่มหลากหลายทางเพศในหลากหลายรูปแบบนะเจ้าเพราะฉะนั้นการที่มีเพศสัมพันธ์ ในลักษณะต่างๆเหล่านี้ก็จะต้องมีการป้องกันที่ให้ปลอดภัยที่สุดตอนที่จะทำได้เลยนะเจ้าเนาะอันนี้ก็แจ้งเอิญข่าวกันมาและเน้นย้ำนะเจ้าในการที่เป้าหมายของการตรวจ เอช ไอ วี ประชากรหลักในจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็การให้บริการยาป้องกันการติดเชื้อ เอช ไอ วี ก่อนการสัมผัสเชื้อหรือว่ายา เพรพ เนี่ยนะเจ้าแก่กลุ่มเป้าหมาย สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ราย นอกจากนี้ก็ยังฮื้อพอกอยเอ่อสนับสนุนผู้อยู่ร่วมกับเจอ เอช ไอ วี แหมกว่าเกือบๆสามร้อยรายนะเจ้าก็ถือว่าเป็นการส่งต่อการพอกอยใส่ใจรักษาสุขภาพต่างๆแล้วก็โดยเฉพาะโรคภัยไข้เจ็บต่างๆที่จะเกิดขึ้นกันตัวนะเจ้าต้องขอบคุณสำหรับหลากหลายหน่วยงานนี้กันตัวเนาะเจ้าเอาละเวลาเสียงลึงแล้วเจ้าบัดเดี๋ยวนี้เราจะต้องปารายการร่ำลากันไปก่อนนะเจ้าขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังสองช่องทางกันเลยบอกว่าจะเป็นช่องทางการไลฟ์บัดเดี๋ยวนี้นะเจ้าหรือว่าช่องทางหน้าปัดวิทยุของผู้อำนวยการสถานีในการร่วมลิงก์สัญญาณกันในวันนี้ตึงที่ได้ตักมาตึงบ่ได้ตักมาขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการขอบคุณนะเจ้าคุณผู้ฟังทุกท่านอยู่เป็นกู้เป็นกิมกันมาโดยตลอดใส่ใจรักษาสุขภาพนะเจ้าเกียมเอาเสื้ออุ่นออกมาได้แล้วนะ <laughs> เดี๋ยววันพรุ่งจงจามาใหม่เนอร์พี่เจี๊ยบณัฐฤทัยทวีฤทธิ์กุลจงจาปวิชยาพร้อมน้องๆทีมงานร่ำลาแล้วสวัสดีเจ้า
ก่อนจะซื้อ ก่อนจะใช้ โปรดศึกษาดูให้ถ้วนที ว่าสินค้านั้นดีไม่ดี มีโฆษณาที่เกินจริงไปไหม